ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมาทำนายนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ ว่าดวงชะตาจะเป็นเช่นใดเนาะ มาเริ่มวันแรกนะคะ ก็คือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์การงานของคนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอะไรที่ได้ดั่งใจนะคะ ก็ งานราบรื่น แล้วก็ไม่มีอุปสรรคนะคะ มีอะไรที่เข้ามาก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สำหรับงานคนวันอาทิตย์ ส่วนการเงินนะคะ การเงิน ก็มีใช้จ่ายหลายทางนะคะ แต่ก็ถือว่ามีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ถือว่าไม่ได้อัตคัดอะไรนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพของคนวันอาทิตย์ ร่างกาย สภาวะร่างกาย จิตใจนะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะคะ แข็งแรงดีนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าการงานของคนวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าดี การเงินมีพอจับจ่ายใช้สอย ส่วนสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็คือดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวันจันทร์นะคะ การงานของคนวันจันทร์นะคะ ก็คือแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆในที่ทำงานได้อย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไป การเงินนะคะ การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ มีเงินมีทองที่จะ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งกายและจิตนะคะ ก็ โดยรวมแล้วไพ่ทั้งสาม การงาน การงานโอเค การเงิน มีให้จับจ่ายใช้สอย แล้วก็สุขภาพก็สุขภาพดีนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ โดย วันจันทร์วันที่ อ่า ในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นวันอังคารนะคะ การงานของคนวันอังคารนะคะ มีเรื่องให้ อ่า ไม่สบายใจอยู่นะคะ มีปัญหาที่ต้องแก้ไขไม่สบายใจนะคะ แต่ก็สามารถที่จะแก้ไขมันไปได้นะคะ ส่วน การเงินนะคะ การเงินของคนวันอังคารก็มีพอจับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็คือมีเงินเข้ามาให้ให้ใช้จ่ายอะไรนะคะ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ ระวังคนในครอบครัวต้อง อ่า เจ็บป่วยหรือว่าได้รับอุบัติเหตุนะคะ การงาน การงานมีเรื่องให้ต้องคิดให้กังวลให้ต้องแก้ไขนะ ส่วนการเงินก็มีจับจ่ายใช้สอย ส่วนสุขภาพนะคะ ทั้ง ทั้งตัวคนเกิดวันอังคารเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ ระวัง ระวังเรื่อง อ่า อุบัติเหตุนะคะ หรือว่า แอดมิดนะคะ ได้รับอุบัติเหตุ หรือว่าป่วยกระทันหัน เข้า เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นดวงรวมๆของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นวันพุธนะคะ การงานของคนวันพุธนะคะ ก็ อ่า หัวหน้างานให้การสนับสนุนนะคะ ก็เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานนะคะ ทำงานด้วยความสบายใจนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินก็พอจับจ่ายใช้สอยนะคะ มีกินมีใช้นะคะ ก็สามารถประคับประคองตัวเองได้นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เป็น อ่า ระวังเรื่องไข้หวัดนะคะ หรือว่าโรคไข้เลือดออกอะไรช่วงนี้นะคะ ก็ให้แบบดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โดยรวมแล้วคนเกิดวันพุธนะคะ ช่วงเวลาวัน อ่า ในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ การงาน การงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีนะคะ ส่วนการเงินก็มีพอให้จับจ่ายใช้สอยนะ ส่วนสุขภาพก็ระวังเรื่อง อ่ะ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ การเจ็บป่วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของดวงของคนเกิดวันพุธค่ะ ค่ะ ต่อไปดวงคนเกิดวันพฤหัสนะคะ อ่า การงานของคนวันพฤหัสนะคะ ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานนะคะ ต้องมีสติแล้วก็ควบคุมอารมณ์นะคะ ต่อไป การเงินนะคะ การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ มีกินมีใช้ประคับประคองตัวเองไปได้นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าเจ็บป่วยกระทันหันนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส การงาน จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าไม่สบายใจในที่ทำงาน การเงินก็พอมี อ่า จับจ่ายใช้สอยนะคะ ประคับประคองตัวเองไปได้นะคะ ส่วนสุขภาพก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ แอดมิดเข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะคะ ดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มิถุนายนก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นดวงวันศุกร์นะคะ การงานของคนวันศุกร์นะคะ ก็ทำงานไปได้ด้วยดีนะคะ ราบรื่นนะคะ ไม่มีอุปสรรค แล้วก็ทำงานด้วยความสบายใจนะคะ ส่วนการเงินก็จะมีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ พอประมาณนะคะ ถึง ถึงดีนะคะ สำหรับการเงินของคนวันศุกร์นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพก็แข็งแรงนะคะ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ในสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ การงานโอเคดีนะคะ การเงินก็มีมาให้ใช้เรื่อยๆนะคะ ส่วนสุขภาพก็สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มิถุนาก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์การงานของคนวันเสาร์นะคะ ก็จะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะคะ อ่า เกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไรต่างๆนี้จะมีปัญหาเข้ามาเยอะเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ส่วนการเงินก็พอให้จับจ่ายใช้สอยได้นะคะ มีกินมีใช้มีอะไรคือมีคนช่วยเหลือเจือจุนนะคะ ส่วนสุขภาพก็ถือว่าสุขภาพดีนะคะ สุขภาพกายและจิตดีนะคะ เป็นห่วงเรื่องการทำงานของคนวันเสาร์นะคะ เพราะว่าจะมีหลายอุปสรรคปัญหาเข้ามานะคะ ทำให้การทำงานในสัปดาห์นี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดนะคะ ยังไงก็ขอให้คนวันเสาร์นะคะ มีสติที่จะรับมือกับเรื่องร้ายๆเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ จบการพยากรณ์ทั้ง เจ็ด วันนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึง ถึงวันเสาร์นะ ในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ